สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน วิทยาศาสตร์ เคมีฟิสิกส์ชีวะ ในหัวข้อบทเรียนนี้ ที่ต่อจากครั้งที่แล้ว ข้อสงสัยแบบจำลองอะตอมของทอมสัน จะมีอนุภาคชนิดหนึ่ง ที่เป็นกลางทางไฟฟ้า และไม่สามารถอธิบายได้ว่า อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวกมีจำนวนเท่ากับอิเล็กตรอน ขณะทำการยิงอนุภาครังสีจะเห็นว่าอิเล็กตรอนที่รวมกับประจุไฟฟ้าบวกพุ่งออกมาจะพุ่งออกมาพร้อมกัน อะตอมน่าจะมีสมบัติเป็นกลางทางไฟฟ้า เพราะเหตุใดอิเล็กตรอนที่มีประจุไฟฟ้าลบที่อยู่รวมกันกับอนุภาคประจุไฟฟ้าบวกจึงไม่เกิดแรงผลัก ถ้าไม่ขึ้นกับชนิดของแก๊สที่ใช้ในการทดลอง ผลการทดลองหยดน้ำมันของมิลลิแกนทำให้เกิดการตั้งข้อสงสัยอีกว่า อนุภาคประจุไฟฟ้าบวกและอนุภาคประจุไฟฟ้าลบที่ออกมาพร้อมกันนั้นทำไมถึงมีมวลจำนวนเท่ากัน นักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อมาจึงได้พัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองเพื่ออธิบายการนำไฟฟ้าของแก๊สและอนุภาคที่อยู่ในอะตอม หลอดรังสีแคโทดนี้จึงถูกนำมาดัดแปลงอีกครั้ง ผู้ที่พัฒนาเพิ่มเติมที่ชื่อว่าโกลสไตน์โดยต่อยอดจากของทอมสันเพื่อพิสูจน์ว่า อนุภาคที่มีที่เป็นประจุไฟฟ้าบวกที่เกิดขึ้นพร้อมกันกับประจุไฟฟ้าลบในหลอดรังสีแคโทดนั้น ที่ไม่ขึ้นกับชนิดของแก๊สนำไฟฟ้า ที่ใช้ในการทดลอง จากนั้น โดยทำการดัดแปลงหลอดที่คล้ายหลอดแคปซูล และทำการดัดแปลงขั้วไฟฟ้าสองขั้ว ภายในหลอดนี้จะประกอบไปด้วย หลอด ขั้วไฟฟ้าแอนโนด แหล่งจ่ายไฟฟ้า ส่วนขั้วแคโทด โดยแผ่นโลหะนี้จะเจาะรูใช้เป็นขั้วไฟฟ้าแคโทด ทั้งสองขั้วไฟฟ้านี้จะต่อเข้ากับ แหล่งจ่ายไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์ไฟฟ้าสูงๆ ส่วนตรงนี้คือสำหรับบรรจุแก๊ส ชนิดต่างๆ ใช้ในการ ทำการทดลอง ภายในหลอดที่มีความดันต่ำๆ ส่วนขั้วไฟฟ้านี้จะต่อกับโวลต์มิเตอร์เพื่อวัดแรงคลื่นอนุภาคไฟฟ้า ส่วนทางด้านปลายหลอดคือฟลูออเรสเซนต์ สกรีน เมื่อปรับค่าศักย์ไฟฟ้า ให้ค่าศักย์ไฟฟ้าสูงๆเราจะสังเกตเห็นว่าที่จุดสว่าง A จะมีลำแสงสีเขียวอ่อนๆเกิดขึ้นที่ขั้วไฟฟ้าแอนโนด ที่จุดที่จุดสว่าง B จะเห็นว่าอนุภาครังสี ซึ่งเป็นสีขาว โกลสไตน์ เรียกรังสีนี้ว่า Canal Ray ที่พุ่งออก จากรูขั้วไฟฟ้าแคโทด พุ่งตรงไปกระทบ สากเรืองแสงที่เคลือบสารเรืองแสงเอาไว้ มันคืออนุภาครังสี ที่มีประจุ บวกเพราะ ถูกผลัก ออกมาจากขั้วแอนโนด ที่เป็นขั้วไฟฟ้าบวก ไปยังขั้วไฟฟ้าลบ พุ่งออกจากรูของขั้วไฟฟ้าแคโทดไปกระทบ กับฉาก ฟลูออเรสเซนต์สกรีน นั่นคือ ฉากที่เคลือบสารเรืองแสงเอาไว้ แล้วเมื่อ อนุภาครังสีที่ตกกระทบแล้วจะเกิด จะมีแสงสว่างเกิดขึ้น ผลการทดลองปรากฏว่าเกิดแสงสว่างที่จุด A และจุด B โกลสไตน์ได้ตั้งข้อสังเกตว่า แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบเหมือนกัน รังสีที่มี ประจุไฟฟ้าบวกนี้เกิดจากอะตอมของแก๊สหรือเกิดจากอะตอมของขั้วไฟฟ้า และมีลักษณะเหมือนกันหรือไม่เมื่อเปลี่ยนชนิดของแก๊สที่บรรจุในหลอด โดยอุปกรณ์ทดลองเหมือนเดิมทุกอย่างพบว่า ผลจากการ วัด ค่าไฟฟ้า ด้วยโวลต์มิเตอร์ มีค่าไม่เท่ากัน อัตราส่วนประจุต่อมวลของรังสีแอนโนดในแต่ละครั้งมีค่าไม่เท่ากัน แสดงว่าอัตราส่วนประจุไฟฟ้าต่อมวลของรังสี แคนเนล ขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊ส เมื่อเปลี่ยนโลหะที่ใช้ ทำเป็นขั้วไฟฟ้า หลายๆชนิด แต่ให้ก๊าซ ในหลอดแก้วชนิดเดียวกัน ผลผลปรากฏว่า ผลการทดลอง ฉะนั้นแล้ว จึงได้อัตราส่วนประจุ ประจุ ต่อมวลเท่ากับ แล้วว่าไฟ ผลการทดลองได้อัตราส่วนประจุต่อมวล เท่ากัน แสดงว่า อนุภาคบวก ในหลอดรังสีแคโทดเกิดจากแก๊ส ปกติแล้วแก๊สเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ไม่ดี ปรากฏการณ์ ที่ยืนยันได้ว่าแก๊สนำไฟฟ้าได้ดี ขึ้นเมื่อแก๊สมีความความดันต่ำๆ และมีความต่างศักย์ ของขั้วไฟฟ้าสูงๆ ปรากฏการณ์นี้ยังยืนยันอีกได้ว่านั่นคือการเกิดฟ้าแลบ ฟ้าผ่า เอ๊ะ ขอโทษที ปรากฏการณ์นี้ยังยืนยันอีกได้ว่านั่นคือ นั่นก็คือการเกิดฟ้าแลบ ฟ้าผ่า การที่แก๊สนำไฟฟ้าได้เพราะแก๊สสามารถแตกตัวเป็นไอออนบวกและไอออนลบ แก๊สที่ใช้ในการทดลองนี้คือ แก๊สฮีเลียมและแก๊สไฮโดรเจน จึงการ ประทานโทษจึงเกิดการแตกตัวดังสมการ ฮีเลียม ฮีเลียมแก๊ส เมื่อถูกไฟฟ้ากระตุ้นแล้วจะเกิดแตกตัวเป็น ฮีเลียมไอออนบวก บวกด้วย อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนที่เป็นประจุลบ และไฮโดรเจน ไฮโดรเจนแก๊สเมื่อถูกกระตุ้นด้วยไฟฟ้า จะแตกตัวเป็นไฮโดรเจนบวกเอ้ย ไฮโดรเจนไอออนบวกและ บวกด้วย อิเล็กตรอนที่เป็นไอออนลบ ผลการทดลองของโกลด์สไตน์สรุปได้ว่า อนุภาคประจุบวกนี้คืออนุภาคโปรตอน และอนุภาคประจุลบคืออิเล็กตรอนขึ้นอยู่กับชนิดแก๊สเท่านั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะที่ใช้ทำขั้วไฟฟ้า เนื่องจากแก๊สชนิดต่างๆกันจะมีมวลแตกต่างกัน จากผลการทดลอง ทั้งของทอมสันและโกลด์สไตน์ทำให้ทอมสันได้ข้อมูลเกี่ยวกับอะตอมมากขึ้นจึงได้เสนอแบบจำลองอะตอมดังนี้ อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมประกอบไปด้วย อนุภาคโปรตอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวก และอนุภาคอิเล็กตรอนที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ กระจายกระจายอย่างสม่ำเสมอในอะตอม อะตอมที่มีสภาพเป็นกลางไฟฟ้าจะมีจำนวนประจุบวกเท่ากับจำนวนประจุ ออฟไอที อะตอมที่มีสมบัติเป็นกลางทางไฟฟ้าจะมีจำนวนประจุบวกเท่ากับจำนวนประจุลบ